แต่คราวนี้ ไปดูพื้นที่ กระสุนตกทางฝั่งไทยสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
คือทางกองทัพภาคเนี่ย ก็ดีนะครั้งนี้เขาเปิดข้อมูลเยอะพอสมควร
ค่ะแล้วก็สรุปให้เห็นภาพ
เมื่อวานกองทัพภาคที่ 2ได้สรุป3พื้นที่3กลุ่มใช้คำว่า3กลุ่มพื้นที่ที่ถือเป็นพื้นที่กระสุนตกถูกเขมรถล่มหนักมาก
ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ถู กถล่มหนักมาก
ทำเป็นเพจออกมาเข้าใจง่ายๆ
กลุ่มพื้นที่ที่ 1กลุ่มพื้นที่ที่ 1
พื้นที่ที่ 1นะคะเป็นพื้นที่ที่ถูก โดรนพลีชีพถล่มหนัก นะคะในแผ่นดินประเทศไทย
พื้นที่ที่ถูกโดรนพลีชีพของทางฝั่งเขมร ข้ามแดนเข้ามาถล่มหนักมากเนี่ยจะประกอบด้วย
ลุกหนักเลยอะ ประกอบด้วย พญาสัตบันนะคะช่องอันมาแล้วก็เนิน561ค่ะ3จุดนี้หนักมากจริงๆเข้ามาหนักจริง
โดยเฉพาะช่องอานม้า
ๆค่ะเป็นจุด
ฝ่ายเราเจ็บไปเยอะนะไอ้ที่เจ็บเยอะเนี่ยบริเวณเนี้ยเจ็บเยอะ
สำคัญค่ะ ค่ะ
เจ็บเยอะ อันนี้มันก็เป็นนวัตกรรมสงครามอย่างใหม่ของทางฝั่งเขมร
ใช่ค่ะเขาเริ่มใช้โดรนพลีชีพ
เขาใช้โดรนพลีชีพ
เอาโดรนมาแล้วก็แบบโดนจัดการเลยระเบิดตัวเองทำการระเบิด
ดังนั้นทหารไทยต้องหาพิกัด โดรนพลีชีพของทางฝั่งเขมรให้เจอ
โดรน ทางฝั่งครับ ใช่ค่ะจะได้สกัด
เขาใช้ตรงไหนเป็นวอลลุ่ม
จุดปล่อย
เป็นที่ซุกที่ซ่อนที่ปล่อยโดรนพลีชีพบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นแหละก็คือโจทย์ใหญ่โจทย์ยากเมื่อวานทั้งวันที่ทางทหารทางฝั่งเราสแกนกันหนักมาก
ค่ะ
เอาเป็นว่า3พื้นที่เนี่ย
เราโดนหนักอะ
โดนหนัก
พญาสัตบันช่องอันมาแล้วก็เนิน561นะคะโดรนพลีชีพ ลุกเข้ามาหนักมากจริงๆค่ะ
กลุ่มพื้นที่กลุ่มที่ 2ที่ถูกถล่มด้วยปืนใหญ่
ค่ะ
ในระดับที่ต้องใช้คำว่าหนักมาก
หนักมากนะคะก็ประกอบด้วยนะคะพื้นที่พระวิหารภูมะเขือเนิน600บ้านภูมิสลอนมอน12ช่องอันม้าช่องบกปราสาทตาควายและพลานยาวค่ะ
พระวิหารภูมะเขือก็อยู่ในละแวกเดียวกัน
ใช่ค่ะต่อกัน
เนิน 600ก็อยู่ต่อๆกันไป
ใช่ค่ะ
บ้านภูมิสลอนก็โอเคก็ต่อๆกันไป
ค่ะ
ช่องอันมาช่องบกและต่อด้วยตาควายแล้วก็ปิดท้ายด้วยพรานยาว
ค่ะ
พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่ถูกถล่มด้วยปืนใหญ่จากทางฝั่งเขมร
ตลอดแนวเรียกว่าตลอดแนว
หนักมากตรงนี้เราก็สูญเสียเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
กลุ่มพื้นที่
ที่เจอ
กลุ่มที่ 3ที่ถูกถล่มด้วยจรวดหลายลำกล้อง BM21
BM2 ค่ะ ที่ลงหนักๆเลยนะลงหนักๆเลยนะไอ้เจ้า
ประกอบด้วย
BM 21เนี่ยประกอบด้วยพื้นที่ปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนช่องปลดต่างพระวิหารช่องระยีและก็ภูมะเขือด้วยค่ะ
พระวิหารระยีภูมะเขือรู้สึกโดนหนัก
ค่ะ
โดนหลายขนาดนะ
ลงทุกรูปแบบ เป็นพื้นที่เป้าหมาย
ปืนใหญ่ก็โดน โดรนสังหารโดรนพลีชีพก็โดน
ก็มา
จรวดหลายลำกล้อง BM 20 21ก็โดน
ค่ะ
โอ้ อ่ะโอเค